สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพชรกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพอยู่พอดีเลยล่ะค่ะ ถ้าพูดถึงเทรนด์สมัยนี้นะคะ เรื่องของผักผลไม้กำลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะ เนื่องจากว่าผักผลไม้ให้ประโยชน์กับร่างกายของเราหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เกลือแร่ ใยอาหาร และเจ้าใยอาหารนี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวที่สำคัญ ที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราขับถ่ายได้อย่างเป็นปกติ ไม่ทำให้เกิดอาการท้องผูก และในวันนี้รายการสุขกายสบายใจช่วงหยูกยาน่ารู้ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรคท้องผูก และวิธีการป้องกันการเกิดท้องผูก ไปพบกับเภสัชกรหญิงจินตนาวัชรพงษ์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเภสัชกรปฏิบัติงานอยู่ในร้านยานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าสมัยนี้เนี่ยคนที่ใช้ยาแก้ท้องผูก ยาระบาย ยาถ่ายเนี่ยเยอะเนี่ยกลับเป็นกลุ่มวัยรุ่น แล้วก็เป็นวัยคนทำงานซะเยอะนะคะ จากเดิมที่เคยสังเกตเห็นว่าเป็นคนกลุ่มคนสูงอายุ ซึ่งมีการบีบตัวของลำไส้ที่ไม่ปกติ หรือว่าลำไส้บีบตัวไม่ดีอะค่ะ เนื่องจากว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยมีความเร่งรีบนะคะ ทุกคนจะต้องรีบแข่งกับเวลาทั้งหมด รวมทั้งขาดการดูแลเรื่องอาหาร น้ำ แล้วก็การออกกำลังกายนะคะ ทำให้เราเนี่ยจะต้องกำหนดเวลาในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายโดยการใช้ยาถ่ายยาแก้ท้องผูกกัน จริงๆแล้วนะคะ ข้อบ่งใช้ของยาแก้ท้องผูกหรือยาระบายเนี่ยเหมาะสมจะใช้กับบุคคลซึ่งมีการเคลื่อนไหวตัวของลำไส้ผิดปกตินะคะ เช่นคนสูงอายุซึ่งมีการเคลื่อนไหวของลำไส้เนี่ยไม่ดีเท่าเก่า หญิงตั้งครรภ์ซึ่งจะมีการขยายตัวของมดลูกที่มากเกินไปทำให้มีการกดทับลำไส้ทำให้เกิดการท้องผูกได้ รวมทั้งบุคคลซึ่งต้องผ่าตัดและต้องนอนพักฟื้นอยู่บนเตียงนานๆ ก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวตัว ก็ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ค่ะ รวมทั้งคนที่เป็นริดสีดวงทวารหรือมีแผลบริเวณทวารหนักก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ยาระบายหรือยาถ่ายนะคะ ถ้าเรายังอายุน้อยอยู่นะคะ แล้วก็การทำงานของลำไส้ของเราเนี่ยสามารถฟื้นฟูให้เป็นปกติได้เนี่ยเราควรจะค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของอาการท้องผูก แล้วก็แก้ไขที่สาเหตุโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ก่อนที่จะใช้ยาระบาย หรือควบคู่ไปกับการใช้ยาระบายนะคะ เพราะว่าการใช้ยาระบายเป็นเวลานานเนี่ยก็จะเกิดผลเสียกับลำไส้ได้ แล้วยาระบายแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละกลุ่มเนี่ยที่แตกต่างกันไป เช่นหญิงตั้งครรภ์หรือว่าผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องเลือกยาระบายที่เป็นพวกเพิ่มมวลอุจจาระหรือว่าทำให้อุจจาระเป็นก้อนนะคะ ออกฤทธิ์ช้าแต่ว่ามีความปลอดภัยกับผู้ที่รับประทาน หรือเอ่อไม่ควรจะใช้ยาระบายจำพวกที่บีบลำไส้นะคะ หรือยาระบายบางตัวเช่นเพิ่มกากใยเนี่ยก็จำเป็นจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้นไม่อุดตันลำไส้นะคะ ตัวอย่างยาระบายนะคะ เพื่อทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จักว่ายาระบายที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นกลุ่มไหนนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เพิ่มมวลอุจจาระนะคะทำให้อุจจาระเป็นก้อน กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่ทำให้บีบตัวลำไส้นะคะทำให้ลำไส้เกิดการบีบตัวเพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งลูดอุจจาระออกจากลำไส้ได้ กลุ่มนี้ก็จะใช้เวลามาสักหกถึงสิบสองชั่วโมงนะคะ ซึ่งพบว่าใช้มากในท้องตลาดค่ะ แล้วถ้าเกิดใช้นานๆเนี่ยอาจจะมีผลเสียถือทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยดื้อยาได้นะคะ กลุ่มต่อไปกลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มซึ่งดึงน้ำเข้ามาในอุจจาระเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้อุจจาระนิ่มหรือว่าช่วยหล่อลื่นให้อุจจาระเนี่ยออกจากร่างกายเราได้ง่ายมากขึ้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องลำไส้นะคะ เช่นเราใช้ยาระบายมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ต้องการฟื้นฟูลำไส้เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ ประการแรกก็คือว่าให้ทานน้ำอุ่นนะคะ สองเวลาค่ะ ที่แนะนำก็คือว่าช่วงก่อนนอนกับตื่นนอนตอนเช้านะคะ ประการต่อมานะคะ ก็คือให้ดูแลเรื่องอาหารของเราอะค่ะ ให้มีกากใยเพิ่มมากขึ้น ต่อมานะคะ ให้ขับถ่ายฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลาค่ะ แล้วก็อย่าอั้นเวลาปวดนะคะ ประการสุดท้ายนะคะ ถ้าจะใช้ยาระบายช่วยเนี่ย อย่าใช้ตัวที่ทำหน้าที่บีบลำไส้นะคะ ให้ใช้ตัวที่เพิ่มมวลอุจจาระให้เป็นก้อนก่อน ถ้าเราใช้ยาระบายเป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะทำให้เซลล์ของลำไส้เนี่ยเสียไป การควบคุมการบีบตัวของลำไส้ก็ผิดปกติ ก็ทำให้เราเกิดโรคท้องผูกเรื้อรังได้ค่ะ ถ้าจำเป็นที่ต้องใช้ยาระบายร่วมกับยาอื่นนะคะ ควรจะปรึกษาคุณหมอและเภสัชกรค่ะ เพราะว่ายาระบายเนี่ยมีผลให้การดูดซึมของยาบางตัวลดลงได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับการแก้ไขปัญหาท้องผูก ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ จะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความอึดอัดของการถ่ายไม่ออก คนโบราณจึงมักเรียกการขับถ่ายว่าการปลดทุกข์นั่นแหละค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะปลดทุกข์ทางใจด้วยการปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกๆวัน และต้องรู้จักการให้อภัยผู้อื่นด้วย ก็จะทำให้ใจของเราเบาสบายขึ้นอย่างง่ายดายเลยทีเดียวละค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการสุขกายสบายใจช่วงหยุกยาน่ารู้ก็หมดลงแล้ว คงต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Body and Mind Body and Mind สุขกายสบายใจ Body and Mind สุขกายสบายใจ